เมื่อสามีไม่ชอบทำ สาวๆเบื่อไหมคะ
อ่านคอมเมนต์ดีกว่า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับวันนี้มาแบบแพ็คคู่นะครับผมวันนี้พี่เจนมาถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับช่วงกระทู้เด็ดพันทิปปมือ รายการกระทู้เด็ดเนี่ยนะครับผมเป็นรายการที่ไปนำปัญหานะครับผมจากในเว็บไซต์พันทิปมานะครับผมแล้วก็มาโพสต์ขอความคิดเห็นว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับผมสกายโพเนี่ยหยิบมาประมาณ เจ็ดแปด อันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีปัญหาไหนที่ตรงจิตตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่าเพื่อคนในแฟนเพจเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาท่านผู้ชมได้รวมทั้งผมหรือคุณเจนจิรานะครับผมคือปกติรายการเนี้ยมันจะเป็นแค่เขาคนเดียวแต่ว่ารอบนี้อยากให้แบบมีความคิดของคนอื่นเข้ามาด้วยไงนึกออกป่ะอ่าเผื่อจะดีกว่าไงท่านผู้ชมนึกออกป่ะมุมผู้ชายกับมุมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออขอขอบพระคุณนะครับผมแฟนเพจกระทู้เด็ดด้วยนะครับทำไมแรงงานพม่าเก่งจังเลยเงินเดือนหมื่นสองหมื่นห้าแต่มีเงินส่งกลับพม่าหนึ่งหมื่นเรายังทำไม่ได้เลยอะอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ยเป็นโสดดีกว่าครับผมเป็นโสดก็ดีเหมือนกันฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับผมในแฟนเพจนะครับผมก็มีลูกน้องเป็นชาวเมียนมาหลายคนส่วนมากเนี่ยจะเช่าห้องอยู่หลายคนแชร์ค่าข้าวค่าห้องค่าเช่าต่างๆประหยัดมากๆคนที่เคยลำบากมาเนี่ยเขาจะเห็นคุณค่าของเงินบางคนเรียนจบมาเงินเดือนหมื่นห้าก็ยังยืมเงินที่บ้านใช้อยู่เลยเนื้อเรื่องมันบาดใจนะครับผม กดไลค์บางคนเนี่ยเจ้านายมีที่พักให้ค่ะเจ้านายให้ข้าวให้น้ำกินฟรีแต่ขอให้ตั้งใจทำงานเขาเลยเรื่องเงินเยอะแยะเออในมุมที่รักที่รักว่าทำไมถึงเอ่อแรงงานพม่าเนี่ยมีเงินส่งกลับบ้านเยอะขนาดนั้นอันนี้คือสงสัยเลยนะเขาก็สงสัยเหมือนกันนะ
อือฮึ อันนี้คือจากที่เคยทำงานโรงงานนะ
อ๋อที่รักเคยทำงานโรงงานมา
ใช่ช่วงปิดเทอมเคยรู้จักกับคนที่เขาเป็นพม่าหรือคนต่างด้าวอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะฮะ
คือเขาขยันมาก
มากแบบกอไก่ล้านตัว
มาก คือขยันไม่แปลกที่เขาจะได้เงินเยอะแล้วเขาเป็นคนประหยัด
ประหยัด
ใช่เขาไม่ใช่คนแบบเออจะพูดมันก็ดูไม่ดีเอาไม่เอานี้ไม่เปรียบเทียบ
อืม ไม่ใช่แบบเอาเอาเป็นว่าเขาเขาไม่สุรุ่ยสุร่ายอ่ะว่างั้น
เออ ใช่เขาขยันแล้วเขาก็เก็บเงินอะแต่ถ้าสมมติบางคนไม่ขยันไม่เก็บเงินเขาก็ไม่มีเงินอยู่ดีไม่เกี่ยวว่าเป็นคนพม่าเออไม่เกี่ยว
อืม จริงๆผมว่ามันไม่เกี่ยวสัญชาติไหนหรอกเออ ผมจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับในมุมผมอันนี้มุมผมบ้างนะคนงานพม่านี่เงินเยอะนะท่านผู้ชมผมเห็นตามร้านทองเนี่ยร้านทองในไทยนะแต่เขียนเป็นภาษาพม่าภาษาไทยนี่ไม่มีเลยนะเขียนเป็นภาษาพม่าหมดเลยในความรู้สึกผมนะที่คนงานหรือว่า แรงงานพม่าเนี่ยเงินเหลือเยอะเนี่ยเพราะว่าหนึ่งที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่บ้านเขาจะให้เขาแบบไปเดินเที่ยวห้างเหมือนคนไทยอ่ะนึกออกไหมมันไม่ใช่บ้านเขาอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีความคุ้นชินที่จะไปเที่ยวห้างไปช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่อะไรแบบเนี้ยตื่นเช้ามาทำงานกลับบ้านนอนซื้อของกินเล็กๆน้อยๆซื้อผักซื้อหมูมาทำกินเองอะไรแบบนี้ผมเปรียบเทียบได้เลยนะคือกับคนไทยที่ไปทำงานพวกเกาหลีทำงานต่างประเทศอ่ะบางคนเดือนเป็นแสนนะท่านผู้ชมผมเคยไปนั่งอ่านอ่ะเขาบอกว่าที่เขาเงินเหลือเยอะเพราะเขาไม่รู้จะไปไหนท่านผู้ชมเข้าใจปะเหมือนแบบเขาทำงานเสร็จเขาก็เข้าห้องนอนอ่านหนังสือหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตคือมันไม่รู้จะไปไหนเพราะมันไม่ใช่บ้านเราเพราะฉะนั้นพอเงินเดือนออกมาก็เลยส่งเงินให้ได้บางคนก็ซื้อทองเก็บไว้อะไรแบบนี้อันนี้ในมุมผมนะน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วพูดตรงๆนะเขามาทำงานเขาก็เพื่อที่จะให้คนที่บ้านผมไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ใช่นะแต่ว่าเขามีความแบบประหยัดมากกว่าบ้านเราอะนึกออกไหมเออแต่ต้องบอกว่าคนพม่านี่ขยันแบบที่เจนบอกขยันแบบขยันจริงแต่ก่อนผมก็ทำงานโรงงานโอ้โหแม่งขยันมากงานแม่งเริ่มแปดโมงหกโมงครึ่งผมเห็นแม่งนั่งเจียแล้วอะเออตอนผมอยู่ทำงานโรงงานอะเลิกงานสี่โมงครึ่งหกโมงแม่งยังไม่กลับบ้านเลยท่านผู้ชมน่าจับจดเยี่ยวนะฮะ <laughs> ยากเอาไปกระทู้ต่อไปผู้ชายเขาไม่ค่อยชอบผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองได้กันเหรอคะนี่ นี่เดี๋ยวมีมุมมองผู้หญิงนะเราเป็นคนที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้คือเป็นผู้หญิงเก่งทำอะไรด้วยตัวคนเดียวตลอดพูดง่ายๆชีวิตนี้ไม่ค่อยพึ่งพาอะไรใครเท่าไหร่ถึงภายนอกเนี่ยจะดูแข็งแกร่งขนาดไหนดูแลตัวเองได้ขนาดไหนแต่เราก็ยังต้องการคนที่ ดูแลเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่เวลาเราคุยหรือกำลังศึกษาใครเนี่ยพออีกฝ่ายรับรู้ว่าเราเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบพึ่งพาตัวเองเขาจะบอกทำนองว่าอยู่คนเดียวดีกว่างั้นนะเป็นโสดยาวไปเธอยังไม่เหมาะที่มีใครเอ้าทำไมคิดแทนเราซะงั้นน่ะถึงเราไม่มีแฟนก็อยู่ได้แต่มันก็ยังหวังว่ามีแฟนแล้วอาจจะดีกว่าไงคือผู้ชายเขาไม่ชอบผู้หญิงเก่งกันเหรอคะอันนี้ลองถามมุมมองเออเฮ้ยท่านผู้ชมมีประโยชน์ว่ะเรามาอ่านความคิดเห็นในแฟนเพจก่อนนะครับแยกเป็นประเด็นก่อนฮะอยากมีแฟนก็หาแฟนที่เขารับนิสัยแบบคุณได้ยังไม่เจอก็หาต่อไปสองเป็นคนแบบคุณมันไม่ดีตรงไหนมันดีสำหรับบางคนผู้ชายเขามีสิทธิ์เลือกแฟนในแบบที่เขาต้องการเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นก็ต้องมองมุมมองของผู้ชายด้วยผู้ชายเขาคงชอบผู้หญิงแบบที่ต้องคอยดูแลเอาใจใส่มั้งคะผู้หญิงสายลุยแบกเป้เที่ยวคนเดียวแบบเราเนี่ยผู้ชายเขาคงไม่ชอบ อ่ะมุมที่รัก
ถ้ามุมเขาก็เอ่อไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่ชอบมันอยู่ที่คนที่เราชอบอะเขาชอบแบบไหนถ้าอยู่ด้วยกันไม่ชอบแบบที่เราเป็นมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
อืม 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 อืม
มันมีทั้งคนชอบไม่ชอบ
ใช่
เข้าหาให้ถูกคนแค่นั้นเอง
เออผู้ชายทุกคนไม่ได้ชอบผู้หญิงที่แบบไม่เก่งบางคนเขาก็ชอบผู้หญิงเก่ง
ใช่ ใช่บางคนก็ชอบคนขยันคนทำงานแค่เราต้องไปให้ถูกอ่ะ
อืม ผู้หญิงเก่งในมุมที่รักอะต้องเป็นใครแบบไหนประมาณไหน
พิมพ์ริพาย
น่าไงคนเดียวกันนั่นคือเป็นผู้หญิงที่เก่งเรามองเรามองเข้าไปเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เก่งจังวะเก่งแบบทั้งการงานทั้งการดูแลครอบครัวทั้งจิตใจคือเขาเป็นผู้หญิงที่แบบสมบูรณ์แบบมากแต่
ใช่
เห็นก็ว่าเขามีคนคุยอยู่ เขาเก่งมากเป็นผู้หญิงที่เก่งมากผู้หญิงที่เก่งไม่ดีเหรอไม่ไม่ไม่และผู้หญิงที่ไม่เก่งล่ะไม่ดีเหรอก็ไม่
มันน่าจะเก่งคนละแบบมากกว่าบางคนอาจจะหาเงินเก่งกับอีกคนนึงหาเงินไม่เก่งแต่เขาอาจจะเออดูแลสามีได้เหมือนกัน
อือฮึ อืม อ่านี่ต้องมุมมองอย่างนี้นึกออกปะผมมานั่งตอบคนเดียวแบบมุมมองผมมันก็แบบผู้ชายแข็งๆนึกออกไหมผู้หญิงเขาจะมีความแบบ เออดีดีที่รักดีเนี่ยรายการนี้ต้องมีที่รักแล้วเนี่ยไม่งั้นตาย <laughs> อธิบายเสริมผู้หญิงที่ไม่เก่งที่คุณว่านะเขาอาจจะเก่งเรื่องอื่น
ใช่
เขาอาจจะไปถนัดเรื่องการดูแลเอาใจใส่ผู้ชายบางคนไม่ได้ต้องการผู้หญิงเก่งแบบโอ้โหกล้ามโตแม่อยู่ๆแม่งแบกเสาเข็มนึกออกปะเขาอยากได้คนที่แบบเขากลับมาจากที่ทำงานแล้วแบบเหนื่อยไหม
อือหือ
ทำกับข้าวไว้แล้วนะเป็นแม่ศรีเรือนดูแลลูกอะไรแบบนี้ส่วน โอ้โหหญิงสาวสันโดษโอ้โหเชื่อเขา ข้อความนี้ถึงคุณหญิงสาวสันโดษแล้วกันว่าคนเราอะสักวันหนึ่งอะมันจะเจอคนที่ใช่ใช่ที่แบบมันใช่จริงๆอะนึกออกปะซ้ายก็โอเคขวาก็โอเคสักวันหนึ่งคุณหญิงสาวสันโดษจะได้เจอแน่นอนแล้วผู้ชายคนนั้นจะเป็นผู้ชายที่โชคดีมากไง สนุกว่ะต่ออ่ะที่รักอ่านบ้าง
อยากรู้ว่าหมู่บ้านราคาสองสามล้านขึ้นไปสังคมเป็นยังไงครับ
เออเอออยากรู้ว่าหมู่บ้านที่หลังราคาสองสามล้านขึ้นไปเนี่ยมียามเฝ้าตลอดสังคมในหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนบ้านเป็นยังไงบ้างและมีโอกาสไหมที่จะเจอเพื่อนบ้านที่เป็นแบบ
วัยรุ่นสร้าง
วัยรุ่นสร้างตัวเออแบบพูลวิลล่าอะไรแบบเนี้ยดื่มสุรา <laughs> เปิดเพลงเสียงดังในช่วงกลางคืนเบิ้ลรถด้วยเหรอขับรถเสียงดังๆหรือเปล่าตอนนี้ผมกำลังหาหมู่บ้านโครงการต่างๆอยู่อะมุมที่รักเลย
เออไม่รู้อ่ะราคาสองสามล้านมันแล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าในกรุงเทพสองสามล้านมันน้อยแบบเขาเรียกอะไร
อ่ะ เนื้อที่มันไม่ได้เยอะ
ใช่มันเล็กมากเผลอๆสองสามล้านไม่มียามด้วย
อืม จริง
ใช่ราคาสองสามล้านแทบจะแบบไม่มียามอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อีกอย่างถ้าบ้านมียามเฝ้าคงไม่มีหรอกมั้งที่แบบว่านั่งเบิ้ลรถในหมู่บ้านอ่ะ
อืมใช่ไหม
เพราะคนอยู่อยู่เยอะไม่ทำหรอก
ถ้าเขามีส่วนกลางคอยดูแล
ใช่
มีอะไรเขากิ้งส่วนกลางได้ไงเฮ้ยบ้านเลขที่นี้มันเสียงดังนะมันอะไรอย่างเงี้ยส่วนกลางก็ต้องมาจัดการราคาบ้านมีส่วนไหมมีส่วน
อ่ามีส่วน
อันนี้กล้าพูดเลยว่าราคาบ้านมีส่วนแน่ๆราคาบ้านที่มันสูงเนี่ยคนที่อยู่ได้เนี่ยนึกออกปะ <laughs> เขาก็จะมีความเกรงอกเกรงใจมีสมบัตินิดนึงอ่ะอะประมาณนั้นอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะครับบ้านกูเนี่ย
ใช่
สองจุดห้า ล้านจอดรถในบ้านแต่เสือกออกไม่ได้พวกเล่นจอดปิดสายขวาน่าเบื่อ <laughs> อันนี้ สองจุดห้า ล้านนะแต่ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนไงคุณผู้ชมเออเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
เป็นปัญหาปกติที่
อืม
ใครๆก็เจอ
ใช่ครับผม หมู่บ้านที่อยู่เนี่ยราคาสี่ล้านอัพไม่ค่อยมีใครยุ่งใคร
เงียบ
เงียบมากเทียบกับก่อนหน้านี้อยู่ทาวน์เฮาส์ริมถนนเสียงดังรถข้างบ้านจอดขวางหน้าบ้านแม่งเลยส่วนที่นี่รถส่วนใหญ่จะจอดในบ้านจอดได้สองคันถ้าบ้านไหนมีเกินก็จะจอดหน้าบ้านตัวเองไม่มีไปแปะบ้านคนอื่นอุ้ยดีจังเลยถนนกว้างเก้าเมตรบ้านตรงข้ามจอดหน้าบ้านเราก็ถอยเข้าบ้านได้ปกติเพราะฉะนั้นราคาก็มีส่วน
มีส่วนอยู่แล้ว
ราคามีส่วนเลยท่านผู้ชมบ้านผมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่หมู่บ้านนะ
อือฮึ
ผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับไม่ใช่หมู่บ้านราคาบ้านผมเนี่ยก็ไม่ได้แพงแถวนี้เขาขายกันประมาณ สองสาม ล้านแต่ถามว่ามีรถมาเบิ้ลมีอะไรไหมไม่มีบ้านผมไม่มีนะท่านผู้ชมบอกงี้ราคาบ้านผมก็ไม่ได้สูงผมว่ามันอยู่ที่ ที่ตรงนั้นน่ะ
บ้านเราไม่ได้ติดถนน
ถ้าถ้ามีงบระดับ สองสาม ล้านหาดีๆได้นะ
ได
หาดีๆแบบที่มันตอบโจทย์เราอะหาที่ผู้ใหญ่อยู่เยอะหน่อยไม่มีวัยรุ่นสร้างตัวอย่างเงี้ย
้ อ่าใช่
ตามนั้นนะนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับการกระทำอะไรของคนเป็นแฟนกันที่คุณรับไม่ได้ที่สุดใครมีแฟนนี่มึงเกาะหน้าจอให้ดีๆเลยนะหนึ่งเอาเปรียบกันและกันเรียกง่ายๆว่าเห็นแก่ตัวสองจะเป็นแต่ฝ่ายรับอย่างเดียวพอตัวเองเป็นฝ่ายให้บ้างโวยวายสามไม่เคยเสียสละอะไรเลยเอาแต่ตัวเองได้อย่างเดียวก็เหมือนข้อหนึ่งไหม
อือฮึใช่
สี่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นแต่ผู้พูดแต่ไม่ยอมเป็นผู้ฟังอันนี้กูเป็นเลยท่านผู้ชมและข้อสุดท้ายครับไม่ปรับปรุงตัวเองจนเป็นภาระอีกฝ่ายหรือสร้างภาระให้อีกฝ่ายที่รักว่าข้อไหนที่ที่รักแบบโอ้โหหนักสุด
เอาในเนี้ยเหรอ
เอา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 ในเนี้ย
รวมๆกันมันก็เห็นแก่ตัวแหละมั้ง
อืมรวมๆมันคือเห็นแก่ตัว
เออถ้าเห็นแก่ตัวก็น่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืมอ่านคอมเมนต์นิดนึงครับนอกกายนอกใจ
อืมเออถ้าอันเนี้ยมันเป็นแน่ๆอยู่แล้ว
อันนี้มันหนักจริงเรื่องนอกกายนอกใจแม่งหนักจริงท่านผู้ชมรับได้หมดแหละยกเว้นนอกใจกับติดยาไม่ดีนะครับยาเสพติดไม่ดีนะท่านผู้ชมสำหรับผม คู่ชีวิตผมใช่ไหมอะไรรับไม่ได้เหรอไม่อยากพูดเลย
ทำไม
ผู้หญิงที่เป็นแบบพูดมากอะ
เออใช่
เหมือน ไอโบไอโบตัดนะไอโบตัดทิ้งนะเหมือนคนนั้นอะ
อันนี้มันแล้วแต่คน
โอ้ยเขาไม่ได้เลยที่รัก
ชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน
คือผมไม่ได้เลยผู้หญิงที่แบบหักหน้าผัวต่อหน้าเพื่อนเราพูดอะไรแล้วเขาแบบไม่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 ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ผมอยู่ด้วยไม่ได้อะผู้หญิงงั้นที่เหลือผมไม่อะไรเลยถ้าจะให้ผมเป็นฝ่ายออกอย่างเดียวผมเฉยเพราะในความรู้สึกผมผู้ชายต้องเป็นคนดูแลท่านผู้ชมเข้าใจคำนี้ไหมผู้ชายเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลผู้หญิงส่วนเรื่องอื่นผมเฉยมากยกเว้นถ้ามาแวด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 หรือหักหน้าหรือไม่ให้เกียรติ
อือฮึ
ผมตบปากเลยครับผม <laughs> ที่รักก็ตามนั้นใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครชอบหรอกพูดจาไม่ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปกติ
อืมประมาณนั้นอันนี้ผมขอแค่นั้นเลยอ่ะข้อต่อไปจะอ่านไหม
กินข้าวกับไข่ต้มทุกมื้อทุกๆวันมาหกเดือนแล้วมีวิธีประหยัดกว่านี้ไหมประหยัดกว่านี้เหรอ
เออ
ข้าวคลุกน้ำปลาก็ได้น้ำปลาขวดนึงก็อยู่ได้หลายเดือนเลยนะ แล้วก็ปลูกผักกินเอง
เออใช่ไหมปลูกผักกินเอง
ใช่
เออปลูกผักกินเองดี work work ประหยัดเกินเหตุสารอาหารไม่พอระวังสุดท้ายตังที่เก็บมาจะกลายเป็นค่าโรงพยาบาลหมด
ใช่
อืมนะครับต้มไข่พร้อมหุงข้าวทำไปพร้อมกันเลยอันนี้ดีไหมต้มไข่พร้อมหุงข้าวก็คือหุงข้าวไงแล้วไข่ลงไปด้วยมันก็จะสุกพร้อมกันเลยเออ
ก็ก็ใช่ก็เปลี่ยนจากไข่ต้มเป็นไข่ทอดมันก็ได้
อืม มันน้ำมันไง
เรา
เปลืองไงเปลืองแก๊สเปลืองน้ำมันอีกนึกออกไหมเขาเขาอยากได้ประหยัดกว่านี้อ่ะต้องเป็นไข่ดิบอะฮะกิน <laughs> คือถ้าสมมุติว่าจะหุงข้าวอยู่แล้วก็ไข่ต้มก็น่าจะประหยัดสุดแล้วไหมอ่ะใช่ไหมยังไงมันก็ถูกกว่ากินมาม่าข้าวอ่ะแล้วประหยัดกว่านั้นก็คือน้ำปลาเอออันนั้นอันนั้นอันนั้นคงประหยัดสุดๆแล้วอ่ะ
ไม่มันต้องอยู่ที่ว่าทำไมเขาถึงประหยัดขนาดนั้นเขาไม่มีเงินตกงาน
อืม
หรือเขาแค่เป็นคนขี้งก
หรือ แล้วถ้าเป็นคนขี้งก
อันนี้ก็ต้อง <laughs> ผิดที่ตัวเขา
ตามนั้นนะครับผมรู้สึกยังไงถ้าแฟนบอกว่าไม่เห็นมึงจะพัฒนาเลยสักนิด
อืมต้องถามว่าพัฒนาเรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาพูด
อืม
เขาไม่เห็นที่รักกับพัฒนาอะไรเลยวะ
การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าแบบถ้าในกรณีเนี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องเรื่องเงินอะไรแบบเนี้ยอืม
อือฮึ อ๋ อ เออ ก็เป็นไปได้เพราะส่วนใหญ่เวลาคบกันแล้วแบบเออผู้ชายแบบไม่ทำอะไรเลยไม่พัฒนาการงานไม่รู้จะสร้างครอบครัวไงแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูกอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ไม่แปลกที่ต้องคุยกัน
ถ้าที่รักมาบอกเขาอะ
โหไม่
อยู่ๆที่รักเดินมาแบบที่รักไม่เห็นพัฒนาเลยเลย
ก็อาจจะลงไปกองอยู่กับพื้น
ที่รักเขาทำร้ายที่รักก็ถามจริงดิโอ้โห ต้องเริ่มสำนึกแล้วป่ะ
มันมีคำพูดที่
โคตรเจ็บเลย
ประนีประนอมกว่านี้อ่ะไม่ใช่อยู่เดินไปบอกแฟนไม่เห็นเธอพัฒนาอะไรเลยมันแรงไปแต่มันก็แล้วแต่คู่รักบาง
เออ ตรงๆนะบางคู่กูมึงกันนะนะเออ
ใช่ ใช่ บางคู่เขาคุยกันอย่างนั้นอยู่แล้วไง
อืมผมว่ามันต้องคุยอ่ะเออมันมันไม่ควรใช้คำแรงกันขนาดนั้นอ่ะเออเพราะว่าการการการทำร้ายความรู้สึกกันนะแม่งนะครับความรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบลบหายไปง่ายๆ
ปัญหาครอบครัว ใช่ มันกระทบจิตใจ จริงๆเขาอาจจะกำลังพัฒนาก็ได้แต่เขาไม่เล่าให้เราฟังแต่พอเราไปพูดอย่างเงี้ยเขายิ่งรู้สึกแย่กว่าเดิม
อืมกูเรียนแบบนายกอ่ะจบไหมทำไม่จบมาฝากซื้อของให้เยี่ยมให้กูด้วย <laughs> เมื่อสามีไม่ชอบ สาวๆเบื่อไหมคะแล้วมีวิธีแก้อย่างไร
อ่านคอมเมนต์ดีกว่า
อ่ะที่รักอ่านที่รักอ่านผู้หญิงอ่ะ
นี่พูดลอยๆไปโรงเรียนทวงการบ้านนักเรียนทุกวันพอตกดึกยังต้องทวงการบ้านแฟนด้วยเหรอจ๊ะส่งการบ้านด้วยจ้า
น้ำตาไหลเลย ถ้าจำเป็นต้องคนนี้จริงๆก็จับมัดแล้วถ้าเรื่องเยอะก็หาเพิ่มไม่ก็เดอะทอย เดอะทอยคอยรัก
สั่งเลยไม่แพง
เหมือนจริงมีแบบอุ่นแล้วนะ โอ้โหสุดจริงโอ้โหหาเรียนพิเศษค่ะแบบสอบเก็บคะแนนอะไรเงี้ย มึงให้กูตอบว่าไงกันน่ะมึงมึงคิดอะไรอยู่เนี่ย มึงหวังจะได้คำตอบอะไรจากกูกับพี่เจนหวังอะไร อยากเคยทวงการบ้านกันไหม
ได้ตอบว่า มันอันนี้ไม่รู้อ่ะส่วนใหญ่มันมีแต่แบบพูดกันเล่นๆมากกว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอ่ะ
อืม เฮ้ยไม่ทำการบ้านเลยนะอะไรอย่างงี้ไหม
อืมมันก็ไม่ได้แบบ
อืม
ขนาดนั้นมันแล้วแต่คู่
กูเขินว่ะ
เหมือน ไอ้
เฮ้ยผมพูดกันได้นะเพราะผมเป็นสามีภรรยา
อือฮึ
นะครับแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสคือเราคือสามีภรรยานะครับ
เหมือนในข่าวนั้นไง
ที่เราว่าสำคัญไหมเอาเราคุยแบบเปิดอก
สำคัญ
หรอ
ใช่เพราะว่ามีปัญหาหลายคนเลิกกันเพราะเรื่องนี้ก็เยอะ
แล้วเขาไปหากินน้ำมะพร้าวดีไหม
<laughs>
<laughs> ที่เราอ่านข่าวนั้นรู้สึกไง
ก็ขำ โหหกสิบสี่ปี
วันละกี่ครั้งนะ
ธรรมดาเนี่ยสี่ ไม่รวมแบบว่าอะไรนะวันหยุดหรือพักกลางวันอะไรของแกอะ ถึงขั้นต้องมาแจ้งความ
หูน้ำมะพร้าวขายดีหูน้ำมะพร้าวขายดีแถวบ้านผมเนี่ยนครปฐมมะพร้าวเยอะโอ้โหเขาโค่นต้นมะพร้าวเลย <laughs> ผมว่าโอ้ยยังน่าแดงว่ะ <laughs> ผมว่าตามความเหมาะสมนะ
ใช่
เออเพราะว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญนะท่านผู้ชมอยู่ด้วยกัน
อือหือ
มันก็ต้องมี <laughs> โอเค part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ก็คือได้พี่เจนมานั่งตอบด้วยคือพี่เจนเขาจะมีมุมมองของผู้หญิงอะนะครับซึ่งผมเป็นผู้ชายมันก็จะแข็งกระด้างอะไรแบบนี้ถ้าชื่นชอบเดี๋ยวจะพาพี่เจนมาทำรายการแบบนี้อีกนะครับผมขอขอบพระคุณแฟนเพจกระทู้เด็ดด้วยจริงๆนี่เขาอยากเปิดช่วงแบบให้คนปรึกษาเลยนะจริงๆนะให้ทักมาทางข้อความแฟนเพจอะ
โอ้ยไม่ต้องเปิดคนก็ทักมาแต่แค่ที่รักไม่ตอบ
ท่านผู้ชมผมจะตอบแล้วใครมีปัญหาอะไรทักมาในแฟนเพจขอพิมพ์มาเดี๋ยวจะหาเวลามาถ่ายคลิปให้พี่เจนตอบด้วยเราก็ตอบมุมมองของเราอะนะครับช่วยได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านชอบฝากกดไลค์
อืม
subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไป